ถ้าจำไม่ผิดเม็ดเลือดแดงถูกทำลายที่ไขสันหลังหรือหนูจำผิดคะ <laughs> หนูจำผิดลูก มีอันนี้อีกกระดูกขาข้างในเราเนี่ยเป็นรูๆเอาไว้ฟอกเลือดจริงไหม อันนี้ก็ไม่จริงอีกครับ เอาอะไรก่อนดีอะหอสมุดแห่งชาติ เอากระดูกขาก่อน ข้างในเนี่ยมันมีรูๆอยู่จริงๆ และไม่มีเนื้อเยื่อยุ่นๆอยู่ในนั้นด้วย เรียกว่าไขกระดูกหรือว่า bone marrow เนี่ยครับ แต่ไม่ได้มีไว้ฟอกเลือดนะ เลือดมันไปฟอกที่ไตลูก ใน bone marrow มันมีสเต็มเซลล์อยู่ เอาไว้สร้างเม็ดเลือดครับ เม็ดเลือดทุกชนิดเลย เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือดสร้างที่นี่หมด แล้วมันไม่ได้มีแค่ที่กระดูกขานะครับ กระดูกใหญ่ๆของเรามีไขกระดูกหมด อย่างกระดูก sternum ตรงเนี้ยก็มี เวลาเราเจาะเอาไขกระดูกมาตัวเราเจาะตรงนี้ด้วยซ้ำมันเจาะง่ายครับ มีทั่วตัวขนาดนี้นางเลยสร้างเม็ดเลือดได้ห้าแสนล้านตัวต่อวัน จริงๆ bone marrow มันแบ่งเป็นเหลืองกับแดงนะ แต่คนทั่วไปไม่ต้องไปรู้หรอกครับโปกบาล อ่ะ ต่อไปเม็ดเลือดแดงถูกทำลายที่ไหน ที่ไขสันหลังจากน้องคนแรกบอกหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ไขสันหลังหรือ spinal cord เนี่ยมันเป็นเส้นประสาทที่มันต่อออกมาจากสมองแล้ววิ่งไปตามกระดูกสันหลัง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยลูก หนูต้องจำสลับแน่เลยระหว่างไขสันหลังกับไขกระดูกเนี่ย อ่ะ งั้นสรุปเม็ดเลือดแดงถูกทำลายที่ไหนครับ ม้ามกับตับ ประเด็นคือร่างกายรู้ได้ยังไงครับ ว่าเม็ดเลือดแดงตัวไหนหมดอายุแล้วต้องทำลาย อันนี้น่าทึ่งมากนะ ทุกคนดูนี่นะครับ เม็ดเลือดแดงเวลาที่มันเจริญเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ยอีนิวเคลียสกลมๆตรงกลางเซลล์มันจะหายไป เซลล์มันก็จะแบนลงแล้วก็บุ๋มตรงกลางครับ เกือบจะเป็นโดนัทอะซึ่งรูปร่างเนี้ยทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยมันพับไปพับมาได้มุดเก่ง เรื่องนี้สำคัญมากนะ ทุกคนเคยเห็นแต่ภาพเม็ดเลือดแดงเคลื่อนอยู่ในเส้นเลือดใหญ่ๆใช่ไหมฮะ แต่ตอนที่นางทำงานจริงๆ ตอนที่นางไปแลกเปลี่ยนก๊าซอะโซนที่มีการแลกเปลี่ยนก๊าซไม่ว่าจะเป็นถุงลมในปอดหรือเนื้อเยื่อในร่างกายเนี่ยฮะ เส้นเลือดมันจะเป็นเส้นเลือดฝอย ทุกคนมันเล็กมากแคบมากครับ เม็ดเลือดแดงต้องวิ่งแบบเรียงเดี่ยวอะหรือบางทีนางต้องมุดผ่านไปให้ได้ด้วยซ้ำอะถ้าเม็ดเลือดแดงมันแก่แล้วอายุมันจะร้อยยี่สิบวันแล้วอะมันจะไม่ยืดหยุ่นแล้วครับ นางก็พับไม่ได้มุดไม่ได้ อันตรายมากนะครับ เส้นเลือดฝอยอุดตันเกิดการอักเสบตามมาเนื้อเยื่อขาดเลือดโอ้ยปล่อยอีแก่พวกนี้มาวิ่งไม่ได้ครับ ร่างกายเราทำไงรู้ป่ะ นางก็ตั้งด่านตรวจครับ ที่ม้ามกับตับ อีด่านเนี่ยจะเป็นเนื้อเยื่อแคบๆเหมือนเป็นตะข่ายอะให้เม็ดเลือดแดงมุดผ่าน ตัวไหนแก่แล้วก็จะผ่านไม่ได้ติดอยู่ตรงตะข่ายนั่นแหละ เม็ดเลือดขาวก็จะมาจับกิน feel แมงมุมขยุ้มหลังคา ฉลาดไหมฮะ ร่างกายเรา แล้วงี้พวกที่เม็ดเลือดแดงรูปร่างผิดปกติอะอย่างทาลัสซีเมียเงี้ย ร่างกายมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ลองเมนเอาไว้หน่อยสิ